Hello what's up guys อยู่ผม TX Bonball นะครับ ก็เดี๋ยวมาต่อกันเลยใน part 2นะฮะ เรือ 7 ประเภทที่ต้องมีนะครับสำหรับรอบนี้จะเป็น Submarine Battleship CV แล้วก็ ACV นะฮะ มาดูว่าแต่ละ type แต่ละประเภทเนี่ยต้องมีเรือลำไหนบ้าง ไปดูกันครับ
ต่อมาเป็น battleship 6 ลำนะครับ ใน 6 ลำนี้ผมมีแค่ 3 ลำเท่านั้นนะ เพราะว่าลำอื่นมันแพงนะครับ โอเคสำหรับเจ้า battleship นะที่ผมแนะนำเลยลำดับแรกก็คือเจ้า Massachusetts นะครับ เจ้านี่ 30,000 ทอง ใครจะตำก็ไปตำเลยนะ เป็นเรือที่ดีอย่างหนึ่งโอเคสำหรับ battleship ลำนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าปืน railgun ก็โหดมากสำหรับเจ้านี่ยิงแรงมากนะครับ ลูกละ 13,000 ยิงออกไปทั้งหมด 4 ลูกนะฮะ2กระบอกนะ แล้วก็ missile 3 burst นะครับ ก็ปรับแค่ 3 burst พอเพราะว่ามันจะโกงเกินไปนะฮะ แล้วก็ B100 นะครับสำหรับเจ้านี่ยิงแรงมากนะครับ ยิงได้ทั้งผิวน้ำและใต้น้ำสำหรับ B100 นะครับตอร์ปิโดให้มา 2 ชุดก็โกงนะฮะเฮลิคอปเตอร์ 1 แล้วต้องการให้ 3 ป้อมนะครับ ซึ่ง autogun ก็ไม่ค่อยได้ใช้กันหรอกครับ อาจจะใช้เป็นการป้องกันทางอากาศแทน อย่าง Rapid หรือว่าไต้ฝุ่นนั่นเอง แล้วก็เจ้า AA นะครับ AA ทั้งหมดเนี่ยมี 6 ป้อมก็เพียงพอสำหรับแมสซาแมสซาเป็นเรือที่โกงครับ เป็น battleship แล้วก็ยังหายตัวได้ ถือว่าโกงมากในเกมนะครับสำหรับใครรู้พิษสงมันก็จะรู้เลยว่าเดี๋ยวฉันจะหาทอง 30,000เนี่ยเพื่อซื้อแมสซาก่อนลำแรกเลย มันก็ยังเป็นอย่างนั้นนะปัจจุบันนะฮะ โอเค status ของมันอยู่ที่ 539,500 นะครับ วิ่งเร็ว 20.2 นอตคล่องตัว 9.1 เลี้ยวดีนะฮะ ถึงจะเลี้ยวช้าแต่ก็ยังเลี้ยวดีอยู่ เรดาร์ 8 กิโล แล้วก็โซน่าแค่ 2 กิโล คืออันนี้ป้องกันรอบด้าน คือถามว่ามันโกงไหมมันก็โกงอยู่แล้วแมสซาฮะ แต่มันก็ยังแพ้เรือที่ battleship ด้วยกันเวลาโดนยิงนะครับเพราะเป้ามันใหญ่ ต่อมานะครับ ราคาประมาณ 16,000 ทองนะสำหรับเจ้านี่ 16,000 หรือ 18,000 วะ uss Missouri นะครับ ราคาของมันเนี่ยก็สมเหตุสมผลกับมันนะ มันเป็น battleship สมัยก่อนนะฮะ แต่มันก็ยังมีถึงปัจจุบันจนไปเป็นอาหารให้ท่องเที่ยว เจ้านี้เพิ่มจรวดมาอีก1 burst ครับ แต่ก่อน2 burst ตอนนี้เพิ่มเป็นอีก1 burst ก็รวมเป็น3 burst ดีขึ้นเยอะฮะ ปืนใหญ่ของมัน Mark 7นะครับ 406 มม หันได้เร็วขึ้นนะครับ ผมบอกก่อนเลยว่ามันหันได้เร็วขึ้น เอาง่ายๆว่าถูก buff ให้หันเร็วขึ้น มันก็เป็นข้อดีของมันไปเลย และ AA 4 ป้อมเฮลิคอปเตอร์ 1 AA จริงๆ ติดได้มากกว่านี้นะครับแต่เขาไม่อยากให้มันโกงเกินไปก็เลยให้มาแบบนี้เดี๋ยวไม่มีใครเล่น yamato ลูกรักของเขานั่นเอง แต่ก่อน yamato ขายดีมากเลยนะผมบอกก่อนสำหรับเจ้านี่นะครับค่าตัวไม่แพงมากแล้วก็ status ดี status 572,020 ความเร็วนะความเร็ว 20.2 นอตแล้วก็คล่องแคล่ว 7.2 เรดาร์ 8 กิโลโซน่า 800 เมตร เอาง่ายๆว่าเรือดำน้ำเราต้องระวังนะฮะอย่าให้เขาเข้ามาใกล้ติดเป็น Type 07 ก็ได้เพื่อป้องกันเรือดำน้ำนะฮะจะได้ป้องกันได้นี่เป็นลำดับที่ 2 ในเรือที่ผมแนะนำเลยนะสำหรับ uss Missouri ในเรือประจันบานต่อมาเป็นห้าเหลี่ยม 2 ขีดนะครับสำหรับเจ้าเรือในเกม Modern Warship เป็นเรือบรรทุกเครื่องบินนะครับที่ผมจะแนะนำแค่ 2 ลำนะฮะเท่านั้นคือลำดับที่ 1 กับลำดับที่ 2 ถ้าซื้อจะได้มีตัวเลือกในการซื้อนะฮะลำแรกแต่ก่อนผมไม่เคยแนะนำเลยนะสำหรับลำนี้เนี่ย Gerald R. Ford เนี่ยเป็นเรือที่กากมากนะฮะแต่ก่อนเพราะว่ามันไม่เคยถูก buff อะไรเลย ปัจจุบันตอนนี้มันถูก buff ให้ดีขึ้นมากเลยหลังจากดูคลิปล่าสุดของผมก็จะเห็นนะฮะโอเค missile หนึ่งป้อมที่ให้มาเนี่ยไม่ได้ดอยนะถือว่าเป็นเรื่องดีเรื่องหนึ่งเลยไว้จัดการเรือดำน้ำได้นะฮะก็ติดเป็น Type 07 ไปจะดีที่สุดสำหรับผมหรือไม่ก็ U8 นะฮะเครื่องบินที่ให้มา 1 ชุดก็เพียงพอแล้วนะครับไม่งั้นจะโกงเกิน แต่ข้อดีที่ถูก buff มาเลยคือโดรนฮะโดรนให้มา 2 ชุดเนี่ยแต่ก่อนมี 1 ชุดก็ทำอะไรไม่ค่อยได้ใช่ไหมครับไม่ค่อยทำ damage ได้ตอนนี้ทำได้แล้วครับเฉพาะเจ้าโดรน2ชุดนี้เนี่ยถ้าติดเป็น MH97A ทั้ง 2 ลำเนี่ยผมบอกเลยว่าทำ damage ชุดละแสนนะฮะบินไปใส่ชุด 100,000กลับใส่ชุด 100,000กลับก็ 200,000 และเครื่องบินอีกแสนหนึ่งเป็น 300,000 คือในระยะเวลา 1 นาทีเนี่ยนะครับเขาอาจจะทำ damage ได้เป็นล้านเลยก็ได้นะครับถ้าใครเล่นเร็วๆเนาะส่วน autogun นะครับใครจะติดเป็นอะไรก็ได้แต่ถ้า Gerald R. Ford ผมติดเป็น Rapid เพื่อป้องกันศัตรูนะฮะทำให้มี AA เยอะมากในลำนี้นะครับแล้วก็ AA ที่เพิ่มมาเป็น 10 ป้อมเนี่ยโดยปกติเนี่ยก็โหดแบบโหดโหดเชี่ยเลย <laughs> เอาง่ายว่า Gerald Ford เป็นเรือที่ buff ออกมาแล้วโอเคเลยนะสำหรับผมอะใครจะว่ายังไงไม่รู้ผมมองว่ามันโอเคสุดๆอะผมแนะนำเด็กใหม่นะใครชอบ Gerald Ford ตอนนี้เป็นทางของคุณเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ status ของมันอยู่ 552,500 นะฮะความเร็วไม่ช้ามากแล้วนะ 15.2 นอตแล้วก็คล่องตัว 7.8 เรดาร์ 7.2 กิโลแล้วก็โซน่า 1.6 แล้วก็เครื่องบินเติมได้ 720 หน่วยนะครับราคาจับต้องได้ที่ 17.1 ล้านดอลลาร์ใช้เงินซื้อฮะใครชอบก็ไปตามลำที่ 2 ที่ผมจะแนะนำก็ยังเป็นสัญชาติอเมริกาอยู่ก็คือ USS อเมริกา LHA 6 เจ้านี่เป็นเรือยกพลขึ้นบกบรรทุกเฮลิคอปเตอร์นะฮะเจ้านี่ status ของมันไม่น่าเกลียดนะเกือบเท่า Gerald Ford ดูสิครับแต่เร็วกว่ามากเลย 513,500 เป็นความแข็งแกร่งของมันนะฮะความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 21.5 นอตเร็วมากๆ เร็วในบรรดาเรือบรรทุกเครื่องบินที่มีแล้วนะครับ แล้วก็คล่องตัวอยู่ 9.8 เรดาร์อยู่ 8.4 แล้วก็โซน่าอยู่ 2 กิโล เติมชุดซ่อมเครื่องบินได้ 480 หน่วยนะฮะ เจ้านี่เพิ่มความสามารถในเรื่องของจรวดเข้ามาแล้วก็ปืนใหญ่นะฮะ ก็ดีขึ้นเยอะเลยนะ ผมว่าก็ทำให้แบบป้องกันศัตรูได้ดีขึ้นนะฮะ อันนี้อาจจะเป็น missile ยิงเรือดำน้ำหรือว่า missile ยิงเครื่องบินก็ได้นะใครจะใช้นะ แต่ข้อดีของอเมริกาอย่างที่ผมบอกครับมันมีโดรน2ลำซึ่งมันเป็นอะไรที่โหดเหี้ยมมากนะครับ และก็ไม่ต้องเติมเงินเป็นทองเพื่อซื้อฮอ2ลำนะฮะเจ้านี่ก็มีฮอบรรจุให้2ลำอยู่แล้วไว้ต่อต้านเรือดำน้ำ autogun 3ป้อมครับเพียงพอต่อเรือลำเล็กๆลำนี้ แล้วก็ AA 6 ป้อมก็ไปตัดแต่งกันเอาว่าจะเอาไว้ยังไงให้ป้องกันศัตรูได้ดีที่สุด ผมอธิบายข้อดีของมันก่อนสำหรับเจ้า USS อเมริกาเป็นเรือที่ใช้ดอลลาร์เนี่ยเพื่อซื้อในการเอื้อมถึงของมัน ก็ผมว่ามันเป็นเรื่องดีเรื่องหนึ่งเลยนะสำหรับสายฟรีนะถ้าใครแบบเฮ้ยผมไม่มีตังทองซื้ออะไรอย่างเงี้ยก็จะเริ่มใหม่เป็น USS อเมริกาก็เป็นเรื่องดีฮะราคาจับต้องของมันอยู่ที่ 28 ล้านเท่านั้นเอง 28 ล้านดอลลาร์ อันนี้ก็คือ CV ลำดับที่ 2 ที่ผมจะแนะนำนะฮะ ถ้าผมให้ไปแนะนำลำอื่นได้ไหมได้นะครับ ผมชั่งใจระหว่าง izumo กับ e v o v e t อยู่พักหนึ่งนะฮะ จริงๆผมจะแนะนำ FC DCNS Evolved ด้วยนะฮะ เป็นลำดับที่ 2 ถ้าใคร AC เหลือผมก็แนะนำนะ มันเป็นคือถ้าถามแล้วว่าความสามารถมันเท่ากับอเมริกาไหมผมว่ามันใกล้เคียงกันเลยฮะ แต่ระบบป้องกันอาจจะดีกว่าก็ได้สำหรับใครเล่น e v ก็จะรู้นะฮะ ก็เอาเป็นว่าลำดับที่ 2 ผมให้เป็นอเมริกานะครับลำดับที่ 3 ถ้าใครจะเผื่อใจไว้หน่อยคือมัน 2 เท่ากันนะก็คือ e v นั่นเองแต่ e v ก็ผมไม่แนะนำอะไรมากนะฮะ เอาไว้ลองเล่นกันดูก่อน ต่อมาเป็นเรือในเกมนี้เป็นเรือดำน้ำนะฮะสำหรับในเกมนี้ เรือที่ผมแนะนำเลยเป็นเรือดำน้ำที่ฮิตสุดมากตอนนี้เป็นที่หนึ่งในใจผมเลยนะ คือถ้าเปิดเกมมาไม่เล่นมันก่อนมันจะเล่นทุกคนนะฮะสำหรับเจ้า RF Belgorod เจ้านี่เป็นเรือดำน้ำที่ยาวใหญ่ที่สุดในโลกนะครับสำหรับ Belgorod K329 เจ้านี่มี missile ที่เป็นนิวเคลียร์แรงมากนะครับตอร์ปิโดนิวเคลียร์แรงมากชุดละแสนนะฮะแล้วตอร์ปิโด ออกสแปมอีก 4 ลูก และตอร์ปิโดแยกอีกลูกหนึ่งคือตอร์ปิโดแม่งมีประมาณ 5-6 ลูกอะครับเพื่อนๆ แถมยังไม่พอยังมีลันนิสที่เป็น AA ป้องกันอากาศได้ดีสำหรับพวก missile ที่วิ่งช้าๆด้วยนะฮะ แล้วนี่ยิงทีเดียวหายยิงทีเดียวหายอย่างโกงครับ เอาเป็นว่าสำหรับเจ้า RF Belgorod เจ้านี้ผมแนะนำนะ ถ้าใครจะเอาเนี่ย part นี้ปั่นให้ได้นะครับ มันเป็นเรือที่ดีมาก ความแข็งแกร่งของมันอยู่ที่ 442,000 นะฮะ ความเร็วที่ 16.4 นอต แล้วก็คล่องตัวอยู่ที่ 7.8 เรดาร์ 11.2 แล้วก็โซน่า 1.6 ดำน้ำได้ 312 วินาที ซึ่งดำน้ำเกมหนึ่งก็ 5 นาทีแล้วอะอย่างโกงครับ รีบเล่นก่อนที่มันจะโดน nerf นะฮะสำหรับเจ้า RF Belgorod ลำต่อมาที่ผมแนะนำคือ CN Type 096 ทำไมพี่บอลไม่แนะนำ SMS 25 SMS 31 ผมบอกเลยว่า 096 มันเป็น The Best มากกว่านะฮะ SMS 25 กับ SMS 31 ยังหลบตอร์ปิโดไม่ดีเท่ากับ Type 96 ของจีนนะครับ เจ้านี่ status มันไม่ได้เด่นมาก แต่เรื่อง missile กับตอร์ปิโดมันคือที่สุดนะฮะ missile เล่นง่ายแยกเป็น 2 burst นะครับ คือขึ้นจากผิวน้ำมากดยิงได้เลยหรือยิงจากใต้น้ำได้เลยนะฮะตอร์ปิโดอีก 3 burst การันตีว่าสามารถฆ่าเรือลำหนึ่งหรือว่าจมเรือลำหนึ่งได้แน่นอน 100% แล้วก็ต่อมาเนี่ยเรื่องของ status ของมัน 429,000 เนี่ยเพียงพอต่อการโจมตีหรือว่าบู๊หนึ่งครั้งแล้วนะครับ ความเร็ว 16.4 นอตเป็นความเร็วที่มาตรฐานแล้ว แล้วก็คล่องตัว 5.9 ก็คือมาตรฐานและแต่ก่อนมันโกงกว่านี้อีกนะฮะพิสัยเรดาร์ 10 กิโลแล้วก็โซน่า 2.8 ดำน้ำได้ไม่นานครับ ดำน้ำได้หมดประมาณ 182 วิหรือประมาณ 3 นาที เจ้านี่เป็นขายเป็นดอลลาร์นะฮะ ใครต้องการราคาไม่แพงมากนะครับ 30 ล้านดอลลาร์นั่นเองสำหรับเจ้า CN Type 096 เป็นไง ลำที่ 2 ของเรือดำน้ำก็เจ็บแจ๋วแล้ว จริงๆ อยากแนะนำยูเรียโดโลเกียนะครับ แต่เรื่องของเรื่องเจ้านี่มันไม่ได้รับความนิยมเท่าไหร่ และสุดท้าย Type CV ทั้ง 4 ลำที่เป็นเรือบรรทุกเครื่องบินจู่โจม หรือว่า Assault Carrier นะครับ หรือว่า ACV ตัวย่อของมัน เจ้านี่ทั้งหมดในเกมเนี่ยมีอยู่ 4 ลำเลยนะครับ ซึ่ง 4 ลำเนี้ยผมจะยกลำแรกเป็นที่ 1 ในตอนนี้เลยก็คือเจ้า RF Storm สำหรับเจ้า RF Storm ราคา 80 ล้านมีข้อดีมากเลยนะครับ เพราะว่ามันมี missile เพิ่มมา 2 burst ยิงจากด้านท้ายเรือ มีสักทีบอกให้มีตั้งนานแล้วไม่มีนะ <laughs> แล้วก็เจ้าปืนระเบิด2 burst ด้านข้างนะฮะซึ่งมีมานานแล้วนะฮะข้อเสียของมันคือช้ามากนะครับสำหรับเรือลำนี้แต่ข้อดีคืออาวุธมันเยอะ เจ้านี่มีเครื่องบินจู่โจมและเครื่องบินรบแล้วนะฮะ bomber 1ลำครับแล้วก็เฮลิคอปเตอร์1เจ้านี่จะไม่มีโดรนให้เล่นนะครับแต่บอกเลยว่ามันก็มีพิษสงอยู่เหมือนกัน autogun ไม่ได้ buff นะฮะ4ป้อมเท่าเดิมแล้วก็ข้อดีของมันคือเจ้านี่เลย S400 นะฮะ S400 1 ชุดเนี่ยก็เหมือนมี AA ประมาณ 2-3 ป้อมนะฮะและนี่มีประมาณ 3 ชุดก็ตีซะว่ามันมี AA ป้องกันประมาณ 10 ป้อมได้นะฮะสำหรับเจ้า RF Storm ราคาทุกคนเอื้อมถึงแน่นอนเพราะ 80 ล้านนะครับตอนเวล 25 80 ล้านแลกกับระบบป้องกันขนาดนี้ผมว่าโอเคเลยนะ แล้วก็ความแข็งแกร่งของมัน 526,500 ความเร็ว 16.4 นอตคล่องตัว 6.9 แล้วก็เรดาร์ 7.2 โซน่า 1.6 ครับซ่อมแซมเรือได้ถึง 720 ชุด 720 หน่วยนะฮะไม่ธรรมดาจริงๆเป็นลำดับแรกที่ผมจะให้สำหรับสายฟรีเลย ต่อมาลำที่ 2 นะฮะยังเหมือนเดิมครับเป็น CN Type 004 เจ้านี่มีพิษสงอะไรไม่ได้มากกว่าเดิมมากนะครับเพราะว่ามันไม่ได้ buff อะไรเลยแต่เป็นเรือที่ดีครับอธิบาย status ของมันเลยแล้วกันนะความแข็งแกร่งโดยรวมเมื่ออัพเต็ม 546,000 ความเร็ว 15.2 นอตช้ากว่า Storm อีกอะคล่องตัว 7.2 แล้วก็โซน่า 1.2 เรดาร์ 7.2 นะเติมอาวุธได้เยอะเท่านั้นเอง 900 นะครับที่มันเติมให้เยอะเพราะมันมีโดรนนะครับอาวุธของมันมีปืนระเบิด 2 เครื่องบินจู่โจม 1 เครื่องบินขับไล่ 1 bomber 1 ชุด โดรน 1 ชุดเฮลิคอปเตอร์แปลกกว่าลำอื่นคือมี 2 ลำ autogun 4 ป้อมเท่ากันระบบป้องกันทางอากาศ 8 ป้อม ซึ่งมันมีข้อดีตรงนี้แหละครับ 8 ป้อม 004 เลยถูกยกมาเป็นอันดับแรกๆในการป้องกันและโจมตีศัตรูพอๆกับซุยคาคุฮะแต่ถ้าให้เลือกสำหรับเด็กใหม่ผมแนะนำ Storm เป็นลำดับแรกแล้วค่อยเก็บซื้อ 04 หรือซุยคาคุอีกทีหนึ่งแต่ถ้าลำดับที่ 1 ให้ Storm ลำดับที่ 2 ให้ 04 นะฮะราคา 20,000 ทอง นี่คือเบ็ดเสร็จทั้งหมดในเรือที่ผมแนะนำเด็กใหม่กับเด็กเก่าที่มันต้องมีนะใน1สายเนี่ยมันต้องมี2ลำนี้เพราะว่าแต่ละสายเนี่ยมันไม่เหมือนกันหรอกแต่หนึ่งในใจผมเนี่ยอันนี้คือความเห็นของผมคนเดียวนะฮะมั่นใจว่าถ้าได้ลำพวกนี้ไปเล่นเก่งแน่นอนครับผมสำหรับวันนี้ก่อนไปผมยกตัวอย่างเรือหนึ่งลำที่ผมชอบที่สุดในบรรดาเกมนี้เลยนะแต่ไม่ติดแรงอ่ะมันไม่ถูกติดแรงอ่ะก็คือเจ้านี่นะครับ F126 เป็นเรือที่ดีลำหนึ่งในฟริเกตนะข้อเสียของมันคือมันต้องเข้าปะทะศัตรูนะฮะหรือว่าหาจุดแอบเพื่อโจมตีศัตรูแล้วก็ระบบป้องกันห่วยแตกมีแค่2ป้อมนะฮะ AA autogun อีก2ป้อมแต่ปืนระเบิดของมันคือจุดเด่นฮะ4ป้อมทำให้สามารถโจมตีศัตรูแบบชุดเดียวไปหวันได้เลยนะฮะถ้าติด AAW Rocket ยิงประมาณ3ชุดนี่ไปหวันเลยนะครับแต่มันถูก buff แค่ status stealth อ่ะมันไม่ได้ buff เป็น damage ทั้งหมดน่าเศร้าจังเลยน่าจะ buff ปืนใหญ่สัก5ป้อมไปเลยเนาะโอเคอันนี้คือทั้งหมดที่ผมจะมาพูดให้เพื่อนๆฟังวันนี้ขอให้เล่นเกมสนุกๆนะครับ Have a good day bye bye โชคดีเจอปืนครับสวัสดีครับ